คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT Podcast อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารนำเสนอหนังสือดีมีสาระกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเรื่องคู่มือทำเงินจาก NFT ผู้เขียน For Now Matt และ Terryคูแฮริสัน เรารู้มาว่า NFT ถูกจัดเป็นสินทรัพย์ ซึ่งเกาะเกี่ยวอยู่กับเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนพอจะรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีด้วย จุดนี้เกิดคำถามขึ้นมากมาย สักพักเราได้อ่านได้เห็นข้อมูลที่ลึกขึ้นอีกนิด NFT ดูเหมือนมักจะมาในรูปแบบ digital art สร้างสรรค์โดยศิลปินดิจิตอลที่อาจจะขายทำเงินได้ถึง 6 หลัก 7 หลัก ถึงตรงนี้คำถามก็ผุดขึ้นอีกมากมาย และเมื่อไม่นานในต่างประเทศรวมถึงบ้านเราเอง เราได้ยินข่าวว่าเด็กมัธยมก็สร้างและขาย NFT จนเป็นเศรษฐีกันชั่วข้ามคืน สำหรับคนทั่วๆไปคำถามยอดฮิตคือ ทำไมเราต้องอยากครอบครองสินทรัพย์ที่จับต้องก็ไม่ได้นี้ หรือมันจะมีเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวอย่างที่มันอวดอ้างได้อย่างไร เมื่ออนาคตอันใกล้ชีวิตเราจะรายล้อมไปด้วย NFT ตั้งแต่ตั๋วคอนเสิร์ต อัลบั้มเพลงของศิลปินคนโปรด ไปจนถึงสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกคลับหรือแบรนด์ต่างๆรู้จักและเตรียมพร้อมเข้าสู่สนาม NFT ก่อนที่จะสายเกินไป NFT มาจากคำว่า Non-Fungible Token คือไม่สามารถมีสิ่งใดมาทดแทนได้เสมอกันแบบเงินสกุลต่างๆที่ทดแทนกันเองได้ Fungible NFT ใช้ระบบบล็อกเชนจึงไม่สามารถคัดลอกทำซ้ำได้และมีความเป็นของแท้ในตัวเอง แม้จุดเริ่มต้นของ NFT จะมาจากวงการศิลปะแต่ในอนาคต NFT จะเข้ามาอยู่ในหลายมิติของชีวิตประจำวันของเรา หนังสือเล่มนี้ชี้แนวในการสร้างขายและซื้อ NFT โดยที่ผู้อ่านไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานทางเทคนิคมาก่อน ผู้เขียนปูพื้นฐานตั้งแต่ว่า NFT คืออะไร พัฒนามาได้อย่างไร และทำไมถึงมีมูลค่ารวมถึงแง่มุมต่างๆ และประเภทของ NFT ตลาดซื้อขาย NFT ข้อดีข้อเสียของแต่ละแพลตฟอร์มไปจนถึงแนะนำวิธีซื้อขายแบบให้ทำตามได้ทีละขั้นตอนในเล่ม ยังมีตัวอย่างจริงและกรณีศึกษาของผู้คนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างและขาย NFT ของตนมาแล้ว ที่จะเป็นแนวทางให้ผู้อ่านพร้อมกับการเข้าสู่วงการ NFT ได้ทันที ผู้สนใจสามารถหาอ่านฉบับเต็มทั้งเล่มได้ที่ห้องสมุดชั้นหนึ่ง เลขเรียกหนังสือ 32.178 ฟ19 รหวังว่าผู้อ่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ